หลายทั้งปวง
แล้วตอนนี้แบบนี้เรื่องของการใช้โฟมยาโฟมที่เยอะขึ้นนะคะคุณ
ไม่ได้เนี่ย ต้องที่สำคัญว่าต้องเป็นที่ ย่อยสลายตามธรรมชาติด้วย
อ๋อ
มันสำปะหลังนะครับ
ค่ะค่ะ
ทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วนอกจากนั้นถ้าคุณจะมาค้าเนี่ยเราต้องมาให้ผ่านการอบรม
อืม
ร้านอาหารนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีใบอนุญาตให้
อืม
ร้านแขวนคอได้เลยแล้วก็จะมีผู้ช่วยทุกคนทั้งหมดที่มีการค้าบนถนน
อืม
นั้นผู้ค้านี่ก็ต้องบังคับว่าเพื่อการศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ถ้าพอก็ยินดีด้วยแต่ถ้าไม่พอต้องจับสลากครับ
อ๋อ
จับสลากเป็นรายเดือนเลยให้รู้เลยว่า
จำนวน
อย่างนี้ครับว่าเราจะต้องเอาข้าวสารคืนมาแต่ที่คุณหนึ่งพูดว่าแล้วผมจะ
อืม
ท่านก็ได้คุยกันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างรัฐ มันเป็นเรื่องระหว่างการจัดระเบียบ แต่เรามาในฐานะผู้ประชุมนะก็คือผมเองอยู่ถนนข้าวสารมาเกือบ20 ปี ผมรักถนนนี้บ้านผมซื้อ4 แห่งถนนข้าวสารผมตายอยู่ที่นี่แล้วผมไม่ไปไหนแต่วันนี้ถนนข้าวสารเละเป็นโจ๊ก เละผมไม่ตำหนิใครครับใครเพราะพวกเราเองพี่ดูอิสราเอลอะไรนี่เองถนน หน้าวัดชนะสงครามอิสราเอลครองเมืองวันดีคืนดีเข้ารามบุตรีเจออะไรมันตรวจรถมอเตอร์ไซค์พี่ มันตรวจหมดเลยอิสราเอลนี่ประเทศไทยจังหวัดที่78ของอิสราเอล แต่เราพวกเราผมยืนยันว่าพี่เป็นคนไทยพี่รักษาสิทธิ์คนไทยมีอะไรท่านยื่นท่านขอทางกอผ่านเขตท่านก็ว่าไป เขาให้ได้ไม่ได้ท่านก็ไปขอเขา ไอ้ขั้นประท้วงนั้นมันสุดท้ายถามว่าคุณใครชนะพี่แพ้เพราะกฎหมายมันไม่ได้ระบุ มันเป็นอย่างนั้นไม่อย่างนั้นไปดูดิที่เจ้าพ่อหนักกว่าที่สะพานเหล็กไม่หนักกว่าพี่เหรอทำไมเขาเอาอยู่ล่ะ ผมถึงบอกว่าพี่ครับอะไรทุกอย่างผมจะไม่พูดว่าดีไม่ดีแต่ให้พวกพี่รวมตัวกันได้เกือบ100 กว่าท่านเนี่ยท่านรวมตัวกันอะไรที่มองดูว่าเกินไปท่านก็ไประบุยาดาอันนี้คิดว่าไม่ดีนะอันนี้ยาดาเสริมตรงนี้พวกท่านช่วยกันดีไหมครับตรงนั้น นะพี่ดานะครับขอพี่พันธีสักนิดครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะ กราบเรียนเชิญนะคะเพราะฉะนั้นคุณเป็นผู้ประกอบการตัวจริงในพื้นที่ใช่หรือไม่ ดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะ ยกขโยงกันไปถ่ายทำในถนนข้าวสารนะคะ เราได้รับการประสานจากทางเจ้าหน้าที่หรือเปล่า ไม่ ดังๆ ไม่
किन हो नि?
นี่คะ
किन उठेको भन्न पछि।